จากเหตุการณ์ครูสาวต้องหนีตายจากทางใต้ที่สงขลาขึ้นมาขอความช่วยเหลือถึงกรุงเทพเพราะว่าไปถูกภรรยาของผอ.เนี่ยตามมาไล่ทำร้ายขับรถไล่ชนเพราะหึงหวงนะคะ
ครับ ครับ
ล่าสุดตำรวจเรียกคู่กรณีสองฝ่ายมาเจรจากันแล้วนะคะเราย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
มึงไม่ลงมามึงออกจากงาน ถ่ายมาเลยมารัดผัวชาวบ้านเขามึงถ่ายมา
ผัวอะไร แล้วนี่มาทำร้ายร่างกายแบบนี้
เอาคุณทำไร
แล้วนี่ที่ที่สาธารณะไหม
อ่าใช่ทำไมอ่ะมึงจะโดนมากกว่านี้มึงคอยดู มึงคอยดู
นี่แหละต้นเรื่องอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปอะค่ะก็เลยทำให้นางสาวก้อยนามสมมุติอายุ
ครับ
สามสิบหก ปีซึ่งเป็นครูอยู่ที่สงขลาต้องเอามาร้องขอความช่วยเหลือเลยนะคะเพราะว่าถูกภรรยาอดีตผอ.ขับรถไล่ล่าตามทุบกระจกรถเธอจนเสียหายทำร้ายเธอจนบาดเจ็บเลือดตกยางออกเหตุเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะภรรยาของอดีตผอ.เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับสามีก็เลยหึงหวงซึ่งเธอก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงก่อนหน้านี้ปี หกหก เคยไปลงบันทึกประจำวันแล้วว่าถูกเมียอดีตผอ.มาตบหน้าถึงในโรงเรียนส่งรูปปืนมาขู่ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันข่มขู่เรื่องการทำลายหน้าที่การงานด้วยเธอก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลังนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสภ.หัดใหญ่ เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจานะครับโดยอดีตผอ.นี่ฮะอดีตผอ.เนี่ยก็คือผู้ชายคนกลางมาพร้อมกับทนายความส่วนภรรยาที่ก่อเหตุไม่ได้มาด้วยนะครับขณะที่ครูสาวมากับคุณแม่และก็ทนายความเจรจากันคุณผู้ชมใช้เวลาน้อยมากแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ คุยกันเสร็จทั้งหมดก็ลงมาจากห้องสอบสวนต่างฝ่ายต่างตกลงกันไม่ได้ครับทีมข่าวของเราคุณผู้ชมพยายามสอบถามข้อมูลฝั่งของอดีตผอ.ว่าข้อเท็จจริงน่ะมันเป็นยังไงกันแน่อยากจะเล่าให้ฟังหน่อยแต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลครับรีบขึ้นรถหนีไปเอาดูภาพบางช่วงบางตอนครับ
คู่กรณีจบไหมครับ อันนี้เคลียร์กับคู่กรณีจบไหมครับเขายอมขอโทษหรือยอมยอมความอะไรกันบ้างไหมครับผอครับ ผอพูดว่า ตอนนี้จบเรื่องทั้งหมดเลยไหมครับผอ
อ้าวคนกลางไม่ตอบอะไรเลยคุณผู้ชมครับทีนี้เราก็เลยไปคุยกับฝั่งครูสาวผู้เสียหายเธอก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับไม่เกี่ยวข้องเชิงชู้สาวกับอดีตผอ.ตามที่เป็นข่าวตอนนี้อยากย้ายที่ทำงานจิตใจเริ่มย่ำแย่ลงทุกทีและไม่อยากทำงานที่เดิมแล้วตอนนี้ต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงนะครับวันนี้ ที่เธอบอกฉันมาเผชิญหน้าเพราะอยากจะไกล่เกลี่ยอยากจะจบปัญหามีการเรียกค่าเสียหายไปแต่ทางฝั่งอดีตผอ.ไม่ขอไกล่เกลี่ยและบอกด้วยนะครับว่ายินดีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยครับ
ขอโทษนะครับคุณครูยังคงยืนยันคำเดิมไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับท่านผอใช่ไหมครับ อืมยังยืนยันตรงนี้ อืมสุดท้ายตรงนี้อยากให้เรื่องมันจบยังไงครับในในมุมคุณครู
คือจริงๆมันเรื้อรังมาเดือนกว่าแล้วนะคะแล้วก็เราอยากให้มันยุติเพื่อที่จะเราไปทำอย่างอื่นซึ่งอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็สภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็อยากจะ อยากจะย้ายหาทางที่จะย้ายไป
ครับ
เบื้องต้นทนายความของครูสาวบอกว่าได้มีการให้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาคู่กรณีเรื่องพยายามฆ่าหมิ่นประมาทด้วยนะคะที่พยายามฆ่านี่ดูจากที่จงใจขับรถพุ่งชน
ครับ อ่าขับรถจะชนเหมือนจะทำให้เกิดนู่นนี่นั่นมีขู่ด้วย
อ่าใช่ค่ะทีนี้ตำรวจสภ.หาดใหญ่บอกจริงๆสองฝ่ายไกล่เกลี่ยได้นะเรื่องการทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกายแต่ทีนี้เนี่ยฝั่งคุณครูถ้าเกิดไม่ยอมจริงๆก็จะดำเนินคดีอาญากับภรรยาของอดีตผอ.นะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ